วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องพ่นยานะคะ ครั้งที่แล้วเราสาธิตเครื่องพ่นยาธรรมดาไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานของเครื่องพ่นยาออโต้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สินค้าด้านในก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะแถมสายแล้วตัวกรองไร้ฝุ่นเข้าไปในตัวเครื่องนะคะ อุปกรณ์เสริมที่มาข้างใน O-ring มีคู่มือให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยใช้เครื่องพ่นยาตัวนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละจุดคืออะไรและใช้งานกันยังไง เริ่มที่จุดแรกนะคะ จะเป็นสวิตช์เปิดปิดค่ะอยู่ด้านนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็มาดูโซนต่อไป ตัวนี้จะเป็นตัวกรองอากาศ คันเร่งและก็วาล์วน้ำมันนะคะ ตรงนี้จะเป็นคันสตาร์ทนะคะ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมัน น้ำมันตัวนี้แนะนำจะเป็น 91 หรือ 95 เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ พอเปิดไปหน้าตาประมาณนี้ แล้วแถมมีตัวกรองให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่แบบว่าไปซื้อน้ำมันแล้วขวดอาจจะแบบว่าไม่สะอาดมาก อาจทำให้เกิดฝุ่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีตัวกรองให้นะคะ แนะนำทำความสะอาดหลังการใช้เสร็จแล้ว เพราะไม่งั้นจะเกิดมีฝุ่นเข้าไปอาจจะทำให้เครื่องพังได้แล้วมาตัวต่อไปเลยค่ะ จะมีด้านนี้นะคะ ตัวนี้เราจะใส่น้ำมันเครื่อง2ที่นะคะ อันนี้ ที่ที่1นะคะ ที่เราต้องใส่น้ำมันเครื่องมาถึงจุดนี้ค่ะ ที่เราต้องใส่น้ำมันเครื่องนะคะ นี่นะคะ เวลาใส่น้ำมันเครื่องใส่ถึงตาแมวเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าใส่น้อยเกินไปเครื่องก็อาจจะมีปัญหาหรือว่าใส่เยอะมากเกินไปก็ทำให้เครื่องเกิดแรงดัน แล้วทำให้เครื่องแบบว่าชำรุดได้นะคะอันนี้คือนี่ที่ต่อกับสายพ่นยาต่อกับน้ำวนเข้าวนออกเปิดปิดนะคะ เวลาเราใช้งานแบบว่าเราจะไปพ่นยาถ้าตรงไหนเราติดขัดยังไงเราก็มาเปิดปิดก่อนตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเกจวัดแรงดันค่ะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มออโต้นะคะ จะสังเกตง่ายๆก็คือจะไม่มีปั๊มลมมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานกันเลย น้ำมันตัวนี้นะคะ ย้ำอีกรอบนึงจะใส่เป็นน้ำมันเบนซิน 91 หรือ 95 นะคะ ใส่น้ำมันเบนซินกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมันเครื่องกันนะคะ วิธีการดูนะคะ เราก็อย่าใส่ให้เกินตาแมวนะคะ คุณลูกค้าเอาวันนี้เราสาธิตให้ดูแล้วก็ใส่ประมาณนี้พอเนาะอันนี้น้ำวนออกนะคะ ส่วนนี้ใส่สายน้ำวนเข้า และด้านนี้จะเป็นตัวต่อกับสายพ่นยา สายพ่นยาของเราก็มีขายนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะแล้วก็อีกด้านนึงต่อกับตัวปืนเพื่อใช้งานได้เลย อันนี้ถ้าท่านใดที่แบบว่าซื้อเครื่องพ่นยาไปแล้วและสนใจสายพ่นยาและก้านพ่นยาแบบไปพร้อมใช้งาน ทางร้านเราก็มีขายนะคะ จะมีขนาด 30 50 และ 100 เมตรนะคะ แล้วก็ก้านพ่นยาเราก็มีขายนะคะ เป็นขนาดมาตรฐาน 90 เซนติเมตร เรามาเริ่มการใช้งานกันเลย เริ่มแรกเราก็เอาสายน้ำวนเข้าน้ำวนออกอะใส่ไปในถังน้ำยาของเราเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรามาเริ่มวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ มาเริ่มสตาร์ทเครื่องกันเลย เริ่มแรกเราก็ไปเปิดสวิตช์ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดวาล์วน้ำมันทิ้งไว้นะคะ แล้วตัวกรองอากาศเราปิดไว้ก่อน พอสตาร์ทเราค่อยปรับมันมานะคะ อันนี้เป็นตัวคันเร่งมาค่ะ ตัวนี้เป็นคันสตาร์ท เรามาเริ่มใช้งานกันเลย คือแบบว่าดึงสตาร์ทแป๊บเดียวก็ เราก็ไล่กรองอากาศมาประมาณนี้นะคะ และอันนี้คือตัวคันเร่งค่ะ เราก็ปรับไว้ประมาณนี้ แล้วเรามาดูตรงนี้กันเลย เรามาเริ่มใช้งานกันเลยค่ะ นี่นะคะ สามารถปรับได้2แรงนะคะ นี่มันสามารถปรับแรงเบาแรงได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับหัวได้ เป็นเส้นตรงและก็เส้นฝอย นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ก้านพ่นยาของเราสามารถปรับได้2แบบ แบบนี้ก็คือแบบตรง แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบฝอยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับท่านใดที่ไว้ฉีดยาอะไร ตามสวนตามไร่เราก็สามารถปรับขนาดได้ เพราะบางทีต้น แบบเนี้ยต้นน้อยๆเราก็ปรับเป็น ฝอยดีกว่า เพราะว่าถ้าแรงตรงน้องอาจจะตายได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ
ปิดคลิปเลย หันหน้ามาหากล้อง
ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ